Everyone that the new Killbox memorabilia keychain
อ๋อ
แจกคนดี
can be found in our store. Order yours now.
ไม่ค่อย สวนไม่ค่อยได้ดี
They say the more the merrier.
นั่นน่ะสิ
So let's make it a party.
โอ้ยโอ้ย ซอมบี้ลุมอุ้ยตายตาย
จริงไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยซอมบี้ลุมสี่ตัวชิบหายละหานตีได้ไหม
ไม่ไหวละ
อะไร ตำปู
เฮ้ย
ตำปู จัดให้
แผ่นไม้ไม่พอหรือผมกด อันนี้ไปวะ
คือผ้าอ๋อถึงมีแบนเดดอยู่ ไป
ไม่เราจะไปกันยังไงเนี่ย <laughs> ห้าคน
เชี่ยจมปะเนี่ย
ไม่จมไม่จมผมอยู่ตรงกลางเอง
ผมไม่ขับอ่ะ
มาทีละคนมาทีละมาทีละคนมาทีละคน มาทีละคนมาทีละคนเฮ้ย
เร็วขับไปขับไป
เฮ้ยมาทีละคนมาทีละคน
เอียงเอียง
กดเดินหน้ายังเจ๊
ลม
กดแล้วไม่ไป
ลม
มันไม่ติด
ลมมีเปล่า
มันไม่มีลมไม่มัน
เอ้ยมีลมพัดอยู่นะ
เดี๋ยว อ๋อเฮียใส่สมอไว้โธ่
โอ้เจ๊
ใคร
ไปไปไป
ใครใส่อ่ะ
ไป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 
เฮ้ย เรือลอย
เฮ้ยเฮ้ยต้องกลับมาก่อน
เอ้ยเว้ย
ไม่ไปยาวเลยอ่ะ
เฮ้ย
ทิ้งสมอแล้วทิ้งสมอทิ้งสมอแล้ว
ไหลไหล
เฮ้ยจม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 
เชี่ยดีน้ำไม่ลึก
เอามาคุณคิวมา
มามามาวิ่งมาน้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึก
น้ำลึกฉลามมั้ง
เรือจมเรือจม
โอเค
ข้างหน้าให้ก่อนเอา
ผมอยู่นี่ก็ได้
ยืนให้ balance ยืนให้ balance ยืนให้
ผมส่งหน้าให้ก่อน
balance
เอานะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย ไป
เฮ้ยทำไมมันขับได้สองทางอ่ะ อ๋ออ๋อ
เลย โคตรเฟี้ยวสัตว์
เชี่ย มี RPG พวกยิงมาทางไหนวะ
เอาแค่บาเลตอะแตกเรียงตัวยิง
มีบ้านคนนี่จะหานะ
โอ้ขยันเกิน
ขอเรือหน่อยบอกมัน
ขยันเกินอ่ะ
How dare you enter my lair, scumbags! Oh, <laughs> just kidding. No reason to be afraid. No more than usual, that is.
เฮ้ยตัวผมปวดฉี่
This is
อ่าน
ฮะ
Killbox, ladies and gentlemen.
ฉี่อยู่แป๊บ นึ
Let's see who lives and who gets horribly mutilated.
ง ฉี่แตก
Here are the rules. You've got 15 minutes to show us how skillful you are. Otherwise, the whole world will find out how your corpse looks like.
ไปพร้อมละ
Whatever you did, it ain't good. Go cry somewhere else.
ร้อย เฮ้ยทำไมเทมมาเปล่า
นี่ได้ตะปูแล้วหนึ่ง
ค้นตู้ข้างนอกเลยนะ เกมอที่ซ่อมปืนลูกกระสุน ระเบิดควัน
เปิดละตะเพชร
โอเค AK
The Killbox is brought to you by the Tech One
ซอมบี้
มีมาแล้ว
Corporation. They say the more the merrier. So let's make it a party.
เจอปืนพกแล้ว
ตายแล้วเฮ้ย
ในห้องนี้เปิดแล้ว
โอเคครับ MP5
เราล็อกทองก่อนเดียวนะ
เดี๋ยวออกไปก็มีปืนให้เล่นนะครับ
ลูกกระสุนต้องใส่ต้องมีซองใช่ไหมถึงจะใส่ลูกกระสุนได้อะ ต้องมีซองแม็กมันใช่ไหม
ครับ
มีแมกกาซีน
ไม่งั้นมันจะยัดได้ทีละลูก
โอเค
อันไขควง
หาแม็ก
I want to remind everyone that the new Gearbox memorabilia
ซอมบี้
เดี๋ยวผมแก้
keychain can be found in our store. Order yours now. It's getting a bit boring.
อุ้ยอีสัตว์
Here,
อุ้ย
have a bit of entertainment.
เชี่ยมืด ไม่ใช่ไปเลย โอเค
C4 Timer
แถว ในตู้มีตะปู เก็บตะปูกันแล้วกัน
นี่ห้องนี้เปิดแล้ว
เหลือห้องนึง
เหลือห้องสุดท้าย
UMP
เปิดแล้วครับ
โอ้เกิน
โอ้แต่ frame rate ตกมาก
หมดเฟรมไปเยอะอยู่นะ เหลือห้องเดียวใช่ป่ะ
เนี่ยเปิดมาละ
ห้องนั้นมีอะไร ค้างเปล่า เห็นเดินค้างอยู่หน้าประตูอ่ะ
เออผม
อ่า
frame rate ตก
โอเค เจออะไร AVD กินที่สุด ใส่ไปก่อนก็ได้ แต่ผมแกะไอ้นี่ก่อน ลูกปืนยัดแม็ก แกะลูกปืนยัดแม็กก่อน
เอาเลยครับ
G4 Timer
Please note that no decent living being was harmed during the filming of this show. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
มีตะปู ซอมบี้
โอ้ย
ซอมบี้ตีเหรอ
ตกใจหมดเลย เฮ้ยไม่ผมฟันได้ มันพุ่งมาไงครับลุง กำลังมองไม่นี่ ใส่ได้ยังวะ โอเคได้ละ แต่มันต้อง
เอาไปได้ไหมผมแบกได้หน่อย
ได้มันเหลือ SVD อ่ะ มันเหลือ SVD อ่ะ
เดี๋ยวผมสะพายไปฮะ
แล้วก็
หมด หมดป่ะ
เอาไปเลย โอ้โหเอาผ้าพันปืน ใส่ เอาแล้วกัน
ไป
เอาไปเลย โอเค
หมดแล้วเซิร์ฟซอมบี้ก่อนไหม
เออ
Left.
เหลือตั้ง5 นาที
And that would be all. The only thing left here is a swift and painless death provided by our lasers.
C4 Timer
I highly recommend it.
ไม่มีของเลย
อุ้ยเหี้ยเต็มเลยเต็ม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  เคลียร์
ได้ lockpick มาสองอัน
บันเดดกูใหม่เลย
เดี๋ยวไปนะ lockpick
เดี๋ยวเซิร์ฟจะรีอะ
เออไปเลยไปเลย นี่ครึ่งชั่วโมงไป
How enter my lair, scumbags.
อ่ะ
Oh, <laughs> just kidding. No reason to be afraid. No more than usual, that is. This is Killbox, ladies and gentlemen. Let's see who lives and who gets horribly mutilated. Rules are simple. You have 15 minutes to acquire as much goodies as you can. One wrong step, though, and you better start running. It's a kill box, not a gift box. And here I am, thinking you're going to be a star. How foolish of me.
อืม
โอ้ยอะนอกฟาวทุกตู้เลย
มันหมดแล้วใช่ปะ
เช็ค cover ไอ้นี่ก็ได้นะ ดูรอบๆกันด้วย เผื่อมีคน แท็กซี่โฟอ่ะ ได้แล้วนี่ลูกหนึ่ง
ใช่ใช่
เฮ้ยพวกเรายิงใช่ ป่ะปืน
Please note that no decent living being was harmed
วิ่งมาวิ่งมาวิ่ง
โอเค
during the filming of this show. It's getting a bit
เป็นเน็ตตกเลย
ซอมบี้
Here,
ดูให้
have a bit of entertainment.
เอาปิกสองอันเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมฟันต่อทีเดียวไม่ตายวะ
ห้องนี้เปิดแล้ว
ครับผม ไอ้เหี้ยคิริซีสีชมพู ดิวโดอ่ะ
อยากได้
ห้องนี้ด้วยตาเพชร
บุหรี่
แค่ยังไม่เจอถ่านเลยเว้ย
นี่เปิดแล้วนะตาเพชร
ครับผม
ส่วน9 มม
ตู้ไหนวะ คิริสูสีชมพู
สองอันเลยเหรอ
เออ เหี้ยอะไรเนี่ย
ห้องนี้ด้วย
ดิวโดสองอัน
ไม่ผมไม่เห็นชื่อตาเพชรอ่ะ อ๋อ
ผมตัวผมตกแมปเหรอ
ถ้าตกแบบเห็นตั้งแต่เราตั้งแต่มาว่ายน้ำ
เหลือห้องสุดท้าย
MK
ผมอยู่ด้านหน้าห้อง
ผมทิ้งหน้ากากกันแก๊สสีชมพูแล้วกัน
ทิ้งเลยครับ
รองเท้าสีชมพูด้วย
frame rate ตาเพชร
อะไรนะ
ต่อยผมทีนึงต่อยผมทีนึง
ซอมบี้เหรอ ที่ไหน เดี๋ยวทิ้ง
I want to inform everyone that we are
หายป่ะ
หาย
upgrading Killbot system with improved acoustics and blood drainage.
เออ
It's getting a bit boring.
เปิด
Here,
เฮ้ย
หมด
have a bit of entertainment.
ตีไม่ได้อะ
AK15 ผมรู้ละห้องนี้ผมรู้ละ
หมดแล้วยังเหลือห้อง
หมดแล้ว หมดแล้ว
เดี๋ยวไปดูห้อง
เออไปกินก็กิน ก็กินแล้วก็ไปซื้อ
มีกางเกงเสื้อ
ออกไปไหม
ได้ได้
พี่มีไขควงปะ
มีเอาปะ
อ๋อใช่ใช่คอนนี่คอน
เจอห้องปืนยังอ่ะ
เสียงดัง
นั่นพอบันทึกด้วยแบบ frame rate ตกมั่ง
อืม
แต่มันแตกอยู่เหมือนกัน
ถอดหน้ากาก
ทำไมมืดแปลกๆวะ
เลือดไหลวะ
ไปนู่นละ แตงอ่ะให้ผม drop ไว้ให้ตรงรถ
Skillful you are. Otherwise, the whole world will find out how your corpse looks like. And here I am, thinking you're going to be a star. How foolish of me.
เขาบอกว่า ช่วงนี้มันอันนี้ด้วย มันโควิด ไม่เขาให้เอาลงไง ตอนนี้มันจะ เรา ยอดตกอ่ะ เรากินบุญเก่าอยู่ไงตอนนี้ ก็ตอนแรกก่อนจะรับเพื่อนในบอลมา มัน ไม่อันนี้เอง
Please note that no decent living being was harmed during the filming of this show.
มันอาจจะได้ก่อน เพื่อนในบอลด้วยซ้
It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
เปิดแล้วตาเพชร
ำครับ หายากอย่างเลย แพ็กที่โฟ
อันนี้ห้องนี้ก็เปิดละ
ครับผม
แม่ง frame rate
แบตเตอรี่ เอสบอลไม่ต้องเอาไปมั้ง
ไม่ต้องหรอก
VS อะ
เหมือนกันอะแต่เพชรไม่เอาไปหรอก เอาแค่กระสุนน้อยพอละเอาไว้ยิงซอมบี้เลย
ทิ้งแล้วกัน เออ แต่เอาแค่กระสุนไป เฮ้ยลืมไปไม่มีผ้าพันแผล เฮ้ยมีถุงมือเอาไม่ได้ มันเป็นสติ๊ก อืตอบอะไรวะ
ตัดเกงใน
ไม่มีแล้วผมหมดตัวละ
เฮ้ย
อะไรฮะ
I want to remind everyone that the new
เกิดอะไร ขึ้น
อ๋อ
Killbox memorabilia keychain can be found in our store.
เสียงแบบ นี้
Order yours now.
ไม่ค่อยนี่
They say the more the merrier.
เสียงไม่ค่อยสู้ดีเลย
นั่นน่ะสิ
So let's make it a party.
โอ้ย โอ้ยเชี่ย ซอมบี้ลุมอุ้ยตายตาย
จริงวะเนี่ย
เนี่ยซอมบี้ลุมสี่ตัวชิบหายละฮันตีได้ไหม
ไม่ไหวละ
หายละ สัตว์เอ้ยดีเกิดบนบังเกอร์ ไอสัตว์เอ้ยมันมาสี่มุมมันบล็อกผมอะมันวิ่งมาสี่ตัว
เดี๋ยวผม search ของไอ้เพิ่มก่อน
เออใช่ปะ
เปิดด้วยเดี๋ยวกูวิ่งลงไปเก็บ
เออ
ห้องเปิดหมด
ตายหน่อยนะอ๋อ
แต่ผมรอผม
มึงเอามึงทอยของมาวางไว้ตรงหน้าประตูได้ไหม
นี่
เออ
เออ
แล้วมึงก็ กดล็อกไอ้นี่ก่อนเลย เดี๋ยวพอมึงกดล็อกเสร็จแล้วมึงค่อยนี่เอา
บับบับมันมาพร้อมกันสี่ตัว มันบล็อกผมสี่มุมที่ผมขยับไม่ได้ ไม่ใช่โอ้นาท่าใช่ไหม ครั้งแรกเนี่ยตายในคือบล็อก
ได้ยินเสียงเอื้อ
มันตบคนละทีอ่ะสี่ตัวบับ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 ล่วงเลยอ่ะ
ตีคนแรง
เลือดหายทีละ40 40เลย
ไอ้นี่แบบมึงถอดชุดไว้ข้างนอกแล้วก็มึงก็ใส่ชุดตะเพชรเข้าไปก็ได้
อืม
The Kill Box is brought to you by the Tech One Corporation.
ยังรูทไม่หมด นะคอย ไปรูทให้หานรูทก่อน
It's getting a bit boring. Here,
อืมเจอชื่อแล้ว
have a bit of entertainment.
เอ้ย เวน ได้แพ็คทีโฟนะแต่อย่างอื่นมันก็เกลือ นะ ได้เอฟวอลปืนพกอ่ะได้
อืม
M9 อ่ะ ได้แค่ปืนนั่นแหละแต่ในข้างในผมยังไม่ได้รู้ ต้องลองค้นข้างในดูอะ
ก่อนเปิดประตูมึงค้นให้หมดแล้วก็เอามากองไว้หน้าประตูไอ้ฮัน
ผมมาถึงบังเกอร์ละ
แล้วจะไปช่วยดึงของออกมา
มันมีเวลา30 วิ สบาย บี้ช่วยด้วยเวดดี้
โอ้โหเฮีย เฮ้ยเกือบตีโดนตะเพชรโอ้ยซอมบี้มันสปาวนี่ว่ะ
อืม
เพชรวิ่งเข้าห้องก่อนได้ไหม
โอ๊ยไอ้เหี้ย
Remember,
โอ้ยไม่ตายคือมึงไม่
all contestants on the Scum Island came here voluntarily.
ตายทีวะ
They volunteered as soon as they chose to break the law.
ตายไม่น่าหมดอ่ะ
They say the more the merrier.
ลองไปช่วยลองไปช่วย หานอย่าเพิ่งเปิดนะ
ขัง
So let's make it a party.
ขังได้ตอน
ตีซอมบี้อยู่
สับเสื้อให้หน่อยดิ สับรองเท้าก็ได้นะ
เสื้อซอมบี้ก็ได้นะ
มันพันไม่ได้นี่มันจะติดเชื้อในแผล เลือดไหล เหี้ยว่าตอนเข้ามาซอมบี้เกลียดนะ <laughs> มันสปาวอะเกิดใหม่
ถุงมือยางหมดไว้เหี้ย
ใช่เหรอ
เหลืออยู่สองห้อง เลือดไม่มี
Ew, what is that smell? Did you fart again?
พอแล้วก็ได้ ทั้งนั้นนะ
อืม
ได้ C4 แพ็คปะ ล่ะ
I sure hope you
อืม
ใช่คือ ครับ
brought a gas mask.
ได้ก็พอแล้ว มึงเอาของทอยออกมาวางของตรงไหนตรงนี้
ก็อยู่หน้าหมดแล้ว
แล้วดีใส่ของพี่ก็ได้
เอาเก็บช่วย ไม่ต้องใส่เดี๋ยว
ขยับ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  มันซ้อนกัน
ขยับมาดู โอเค
30 seconds left.
อ่ะ ลองโดนแก๊ส
Roses are red,
เฮ้ยเฮียกูโดนแก๊สไอสัตว์เย็ดแม่
violets are blue.
ได้ปะ
Here come the lasers to cut you in
หมดปะ
เดี๋ยวแล้ว
two.
หลังว่างปะ
ว่า
M16 M16
เออเอาไป
10 seconds more.
ขอเอากรอบไปด้วย
มีเกาะอันนี้ไม่ใช่เกาะผม
กรอบตะเพชรเนี่ยสีดำเนี่ย
5, 4,
ต้องเก็บข้างในอ่ะ
3, 2, 1.
อ๋ออันนี้เกาะ อ๋อนี่เกาะเจ เกาะ
นี่ใครสะพาย M16 ได้ไหม
เดี๋ยวใส่
ปะ
ขอมันยาวหน่อย
ได้ อะไร C4 แพ็คหรอ
ที่โฟครับ
ไอ้เหี้ยแก๊สโคตรแรงอ่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยเรามาทางไหนวะ
ขวาขวา
ยังไม่ได้กดตู้นี่เลยนะ ตู้ปืนอ่ะไม่ต้องแล้วมั้ง
ไม่ต้อง
ของเหลือๆ เหี้ยแก๊สโคตรแรงเลยสัตว์ เราต้องไปฟาร์ม Z1 ด้วยเนี่ย หากระสุน Barrett ดิ แล้วก็เราต้องหาไอ้นี่คีย์การ์ดอีกอะ